สัมพันธ์ของคุณไม่ชัดเจน เขาจะชัดเจนกับคุณเร็วๆนี้ไหม ถ้าคุณเคยถามถึงความชัดเจนในความสัมพันธ์ว่าเมื่อไหร่จะเปิดตัว เมื่อไหร่คุณกับเขาจะบอกให้คนอื่นรู้ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เขาจะชัดเจนกับคุณไหม มาดูหัวข้อนี้นะคะ มาดูพลังงานในหน้าไพ่นี้ว่าเขาจะชัดเจนกับคุณเร็วๆนี้ไหมนะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ถ้าความรักของคุณยังไม่มีความชัดเจนนะ มาดูกันค่ะ คุณเสียใจเนาะ คุณอาจจะขอร้องเขา หรือว่าถามเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้บ่อยครั้งนะคะ ทุกครั้งก็ได้คำตอบที่ทำให้คุณเสียใจ คือยังบอกใครไม่ได้ ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ประมาณนั้นนะคะ แต่เขารักคุณนะ มันเป็นหนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะ แต่ความรักครั้งนี้ก็ทำให้คุณเสียใจนะ มันมีการรอจริงๆค่ะ กับความรักที่คุณพยายามที่อยากให้เขาเปิดเผยสถานะ แต่ว่าเขายังพูดไม่ได้ มันยังไม่มีความชัดเจน ทำไมนะคะ จนในช่วงเวลานี้คุณ คุณพยายามที่จะทำใจ ทำใจกับตัวเองนะคะว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แต่ก็ถามเขาอยู่นะคะว่าเมื่อไหร่จะชัดเจน ก็ยังแอบถามยังอยากรู้นะคะ ในหน้าไพ่บอกว่าก็คงยังให้คุณรอไปก่อน มันอาจจะเป็นเรื่องความรักที่เขาอาจจะมีตัวเลือกหรือว่าคุณมีตัวเลือกก็ได้ด้วยนะคะ มันมีสามดาบขึ้นมาเป็นใบแรกเนาะ แต่ว่าถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณนะ เขาก็อยากชัดเจนกับคุณนะคะ แต่ว่าช่วงเวลานี้ยังต้องให้คุณรอไปก่อน คืออยากให้ทุกอย่าง เขาอยากเคลียร์ตัวเอง อยากทำทุกอย่างให้ชัดเจนกับตัวของเขาเองก่อน แต่พี่หมอเห็นคุณเสียใจ คุณเสียใจมากค่ะ คุณก็รักเขา อยากให้เขาเคลียร์ อยากให้เขามีความชัดเจนกับคุณ คุณอยากเปิดตัวน่ะ อยากให้ทุกคนรู้ว่าคุณมาถูก อยากให้คุณรู้ อยากให้ทุกคนรู้ว่า คุณกับเขาเป็นคนรักกัน คืออยากทำทุกอย่างให้มัน มันถูกต้องน่ะ แต่ว่าช่วงเวลานี้ยังเลยค่ะ เขายังให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ ขอไพ่สรุปนะคะ พี่หมอขอเอา แต่เขาก็รักคุณจริงๆนะ เขาหวงแหนคุณมากๆเลยนะ คนคนนี้นะคะ อืม ดูสิเขารักคุณจริงๆค่ะ เขาก็อยากให้ความชัดเจนกับคุณนะ เขาในใจของเขาคือคุณคือที่หนึ่งแล้วตอนนี้นะคะ เป็นหนึ่งเหรียญขึ้นมาขออีกหนึ่งใบค่ะ คงยังต้องรอไปก่อน ในช่วงเวลานี้ขอให้เขาเคลียร์ก่อน ขอให้เขาเคลียร์ตัวเองให้ให้ชัดเจนก่อน แล้วเขาถึงจะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ แต่ว่าในใจของเขาคือคุณคือที่หนึ่งของเขาแล้วนะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คนคนนี้หวงแหนคุณมาก หวงแหนความสัมพันธ์นี้มาก คุณคือความรักของเขาค่ะ คุณเป็นที่หนึ่งของเขานะคะ